เอาแล้วผมก็ต้องขอกราบท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง i Channel อีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมก็จะมาสอนปรับแต่งปุ่มกับ สอนปรับปุ่มนะผมโอเคนะครับ ก่อนแรกเราต้องไปเข้าการตั้งค่าเลยนะครับผม โทรศัพท์ที่ผมใช้เป็น Redmi เก้า ซี นะครับผม โอเค นี่ครับการตอบสนองก็เป็นมองรอบๆสี่สิบเก้านะทุกคน อันนี้มันลากมันลากหัวง่ายนะตั้งที่ผมแบบลากหัวไม่เป็นเลยผมมาเล่นผมมาปรับแบบนี้อันนี้ผมคิดเองนะผมผมไม่ก๊อปใครนะใช่ครับ กล้อง red dot น่าเป็นห้าสิบเก้าผม scope สอง เจ็ดสิบเก้านะผม scope สี่เป็นเก้าสิบเก้านะก็ลำกล้อง sniper เป็นหนึ่งร้อยนะผมมุมมองอิสระเป็นหนึ่งร้อยนะ ส่วนใครที่มองรอบๆแล้วมันฝืดก็ปรับไปสักประมาณห้าสิบนะผมห้าสิบห้าสิบเก้าผมปรับไปห้าสิบเก้า นะครับผม ก็ส่วนใครการการควบคุมนะผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ปรับแต่งปุ่มนะผมนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะผมก็เอาไปปรับแต่งกันได้เลยนะผมผมก็เล่นมาชินแล้วแหละโอเคอันนี้ผมเล่นสองนิ้วนะผมสามนิ้วก็สามารถเล่นได้ปุ่มแบบนี้มันเอาไว้สำหรับคนสองนิ้วกับสามนิ้ว ใช่ สี่นิ้วผมว่าไม่น่าเล่นได้มันต้องไปปรับอีกโอเคนะผมมา ก่อนแล้วผมจะไปทดทดลองให้ดูเลยละกันเนาะทุกคน เราก็ไปเจอกันในโซนเลยนะผม โอเคครับผมทุกคนแล้วเข้ามาในโซนที่เรียบร้อยนะผม มาวันนี้เราจะรอเป็น ซองควงกับ Desert นะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ผ่านการไม่ได้เออน้ำแข็งมันร่วงมึงยังเปิดดู
โอเคนะผมผมจะลองเป็นซองควงกับ Desert นะ ผมมา เราจะลองเป็นซองควง Desert นะครับผม อันนี้ไม่น่าโคโน่มาได้ครับผม โอ้โห เกนิก มานะผมมา ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะ หึ แป๊บนึง โอ้ท้อ เนี่ยผมผม เอ๊ะ อัดตัวดี มันสามารถลากหัวได้นะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ แต่ว่า เนี่ยเม็ดเดียว เม็ดเดียว โอ้โห ผมจะไม่ข้ามเลยนะผมทุกคน ผมจะลองให้ดูเลย เม็ดเดียวนะ ดู แม่นๆเลยนะผม วางเป้าให้ดีนะ เม็ดเดียว เราต้องวางเป้าให้ดีนะผมก่อนเล่นนะทุกคนนี่ เออ ลากหัวง่ายๆนะผม เนี่ยเม็ดเดียว เอ้า เฮ้ย มัน เราต้องวางเป้าให้ดีนะผม เมื่อกี้ผมวางเป้าไม่ดีนะผม เนี่ย ถ้าเราวางเป้าไม่ดีเราจะตายนะทุกคน การยิงหัวมันต้องมันมันต้องเป็นการวางเป้าไม่ได้มัน การนั่งค่าก็มีส่วนนะทุกคน โอเค โอเคไหม การนั่งค่าก็มีส่วนนะผม การตั้งค่าก็มีส่วนนะครับ แต่ การวางเป้านี่มีส่วนเยอะมันเหมือนกันนะผม ประมาณห้าสิบห้าสิบเอาไป ใช่ครับผม ไม่ใช่ว่าเราปรับปุ่มแล้วเราจะอะไรได้มันมัน มันเป็นอย่างนั้น มันก็เป็นไปค่อนข้างได้ยากนะผม เนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่วางเป้าเนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่วางเป้า เราก็จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราวางเป้า ผมเชื่อมั่นในทุกคนว่าทุกคนจะยิงโดนแน่นอน แบบนี้ วางเป้า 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 ผมขออธิบายก่อนแป๊บนึงนะทุกคน การวางเป้าทุกคนไม่ต้อง ใจเย็นๆนะผมเวลาเล่น เนี่ยผม เออ คนละดิ ดี นี่ผมผมจะวางเป้าให้ดูนะ สาเหตุที่ทุกคนยิงแบบนี้ไม่ได้ก็คือทุกคน ต้องวางเป้าให้นิ่งก่อนนะ นี่ขอโทษขออภัยที่อัดตัวครับผม วางเป้าให้นิ่ง วางเป้าให้นิ่ง เออ นี่ครับผมต้องวางเป้าให้นิ่ง วางเป้านิ่งไม่ไม่ศัตรูจะอยู่ที่ไหนก็ ยิงได้หมด ครับ อ่ะหัวไม่แตกอ่ะร้อยเก้าสิบอ่ะหัวไม่แตก ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผม สวัสดีครับ